แรงบันดาลใจในการทำผ้าย้อมครามนะคะก็คือได้เห็นคุณปู่คุณย่านะคะได้ทำมาตั้งแต่เรายังเด็กแล้วก็ท่านก็ได้ทำนำไปตัดเสื้อผ้ามาให้เราได้ใส่นะคะแล้วก็ได้เห็นทุกกระบวนการ ในการทำครามธรรมชาตินะคะก็คือตั้งแต่การปลูกครามปั่นครามนะคะแล้วก็การปลูกฝ้าย ซึ่งในปัจจุบันก็ได้ เป็นอาชีพที่ สามารถส่งเสริมรายได้นะคะให้กับเราและก็คนในชุมชนนะคะอยากจะ อนุรักษ์และก็ รักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นอันนี้ไว้นะคะเพื่อให้คนรุ่นหลังนะคะได้สืบทอดกันต่อไปค่ะ ผ้าฝ้ายย้อมครามผ้า GI ใส่แล้วนุ่มอุ่นสบายหน้าร้อนใส่แล้วเย็นใช้ปกป้องรังสีจาก ยู วี ได้ค่ะผ้าทอด้วยใจใส่ด้วยรักค่ะ